สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Mee Game Mike อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนว unbox ของนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเจ้า power bank นะครับของ eloop นะครับ เป็นของ eloop Orsen เนาะตัวนั้นนะครับเขาจะบอกว่า Orsen ด้วย Orsen eloop นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับที่ผมใช้มาก็ได้สักพักนะครับ ก็น่าจะปีหน่อยๆครับ ปีหน่อยๆตัวนี้เป็น 30,000 มิลลิแอมนะครับ ถามว่าชาร์จไวไหมก็ชาร์จไวอยู่นะครับ มี PD ชาร์จนะครับ 1 ช่องนะครับ ก็คือมีทั้งชาร์จเข้าแล้วก็ปล่อยไฟออกนะครับ ตัวนี้ PD ชาร์จเป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จเร็วอีก 1 ช่องเป็น USB ตัว 2.0 นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นชาร์จธรรมดานะครับ ก็สรุปก็ชาร์จได้ประมาณ 3 ช่องนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้ผมลืมว่า E เท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าเอาเทปดำพันไว้นะครับ พอดีมันตกนะครับ แล้วก็มันเลยบวมออกนิดนึงนะครับ ตัวแผ่นครอบแบตนี้บวมออกนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาแกะตัว power bank กันก่อนนะครับ โอ้ ก็ ถ้าผมเทียบนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะหนักกว่าด้วยซ้ำนะเนี่ย โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Orsen Made by eloop เนาะแต่จะได้เรื่องชาร์จไว 30 วัตต์ด้วยนะครับ นี้ผมเลยชอบนะครับ เลยสั่งมา ตัวนี้จะชาร์จช้ากว่า แต่มันได้ 30,000 มิลลิแอมนะครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับใช้ออกทริปหรือว่ามาสตรีมเกมนะครับ ถ้าสตรีมเกมผมแนะนำเป็นเสียบชาร์จ power bank ดีกว่านะครับ เพราะว่าแบตมันจะได้เสื่อมช้าลงนะครับ ถ้าเสียบตัวเป็นปลั๊กอะแดปเตอร์เลยมันเสี่ยงไฟดูดด้วย แล้วก็ทำให้แบตเสื่อมเร็วกว่าชาร์จด้วย power bank นะครับ อันนี้ที่ผมสั่งมาเป็น 30 วัตต์ก็เพราะว่าตัว iPhone 12 Pro Max ผมนะครับ มันชาร์จรองรับได้ประมาณ 20 วัตต์นะครับ ก็คือตัวนี้ 30 วัตต์ก็จริงนะครับ แต่ไฟเข้าจริงๆ iPhone จะเข้าประมาณ 20 วัตต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ช่วยในเรื่องชาร์จไวนะครับ ก็เอาเผื่อไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตามสไตล์ Orsen eloop ก็จะเป็นในเรื่องของความคุ้มเนาะ ราคาเขาจะได้ถูกหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์มานะครับ ก็ตัวนี้ผมซื้อมาไม่แพงมากนะครับ ได้ช่วงลดราคาด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะติดอันนี้ด้วยนะครับ ติดว่าห้ามไม่แนะนำให้ใช้เป็นสายแบบหลายหัวนะครับ ใช้เป็นหัวเดียวนะครับ แบบสายเดี่ยวดีกว่านะครับ โอเค แกะออกมานะครับ โอ้ ก็งานดีใช้ได้เลยนะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม อันนี้ก็น่าจะพลาสติกนะครับ จะเป็นเกรดดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พลาสติกเหมือนกันนะครับ eloop ตัว 30,000 มิลลิแอมเนาะ ตัวนี้ก็อลูมิเนียมนะครับ ให้ดูไซส์นะครับ ไซส์ 30,000 มิลลิแอมจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ตัว 25,000 นี้ก็จะเล็กกว่านะครับ น่าจะจับถนัดมือกว่า แต่อันเนี้ยแนะนำว่าเอาไปพกชาร์จพวกกล้อง action cam อะไรระหว่างทางได้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวเนาะ หรือว่าที่จริงก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือทั่วไปได้เหมือนกันครับ ที่ว่าไม่ได้รองรับชาร์จไวนะครับ ตัวนี้ก็เน้นพวกโทรศัพท์ชาร์จไว 30 วัตต์ลงไปนะครับ ตัวนี้ Orsen eloop เนาะเนี่ยครับ จะเขียนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับชาร์จแบตนะครับ จะมีไมโครนะครับ USB เนาะ แล้วก็เป็นตัว Type C นะครับ อีกรูนะครับ เป็น PD Charge นะครับ ข้างๆกันเลยนะครับ สรุปคือจะได้รูชาร์จแบบชาร์จไวนะครับ 2 รูนะครับ ก็จะมี PD Charge กับ USB ตัว USB 3.0 อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสีส้มนะครับ ตัว USB Type C จะเป็นชาร์จไฟเข้านะครับ แล้วก็จ่ายไฟออกนะครับ แล้วก็ช่องสีส้มก็เป็น fast charge เหมือนกันครับ แล้วก็อีก 2 รูสุดท้ายจะเป็นชาร์จธรรมดานะครับ normal เป็น normal charge นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายสุดนะครับ จะมีปุ่มนะครับ ให้กด1ครั้งนะครับ เช็คไฟสถานะนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ กับตัว 30,000 มิลลิแอมเนาะ กดเช็คนะครับ จะมีไฟขึ้น ตัวนี้ก็กด น่าจะต้องกดค้าง อ๋อ กดครั้งเดียวก็ได้นะครับ ก็ไฟโชว์นะครับ อันนี้มี 4 จุด ตัวนี้มี 5 จุดนะครับ ไฟแสดงสถานะเนาะ โอเค แล้วก็ความต่างก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เห็นเนาะ ก็จะมีช่องชาร์จจะน้อยกว่านะครับ ตัว 30,000 นะครับ ตัว 25,000 จะมีทั้งหมด 4 ช่องเลยนะครับ 4 ช่อง แล้วก็ชาร์จไวกว่านะครับ ได้เรื่องชาร์จไวกว่า แล้วก็มีรูชาร์จ 4 ช่อง ส่วนตัว 30,000 เนี่ยจะมีรูชาร์จ 3 ช่องนะครับ อันนี้ก็ได้ PD ชาร์จเหมือนกันนะครับ โอเค ไซส์ก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับ ตัว 30,000 จะ 30,000 รู้สึกจะยาวกว่านิดนึงนะครับ ส่วน ตัว 25,000 นี่จะออกข้างๆนิดนึงนะครับ เหมือนจะออกข้างกว่านะครับ เนื้องานวัสดุก็ เดียวกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกัน เป็น Orsen eloop เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ออกมาแล้วนี่ครับ สายชาร์จจะเป็นของ Orsen Made by eloop เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะสั่งเป็นสี Pacific Blue มานะครับ เป็นสีเหมือนกับ iPhone 12 Pro Max นะครับ โอเค แกะแบบนี้เลยนะครับ การแกะ นี่ครับ มันจะมีตัวดึงออกมานะครับ นี่โอ้ สวยงามนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ เป็นสีเหมือนตัวโทรศัพท์เลยนะครับ มีอันนี้ให้ด้วยนะครับ ตัวเก็บสายนะครับตัวนี้ ก็ผมจะเอามาไว้ชาร์จตอน stream เกมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซตไว้ stream เกมของผมนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ ออกทริปเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเน้นชาร์จเป็นพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็พวก กล้อง GoPro นะครับ ตัวนี้ก็ GoPro ก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าจำนวนความจุเนี่ยเยอะมากนะครับ สรุปคือ 2 ตัวเนี้ยประมาณ 55,000 มิลลิแอมนะครับ ก็ยาวๆไปเลยครับ ก็อยู่ได้ 2 วันนะครับ ถ้าสมมติไปเที่ยวนะ ผมว่าใช้ได้ประมาณ 2 วันนะครับ แต่ว่าถ้ามา stream เกมก็ ตัวนี้ 30,000 มิลลิแอมผมเคยแบบเสียบเล่นตั้งแต่ประมาณ 6 โมงนะครับ จนถึง 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ขีดลดไปประมาณขีดกว่าๆนะครับ ถือว่าอึดมากนะครับ ตัว 30,000 นะครับ ก็เป็นของ Orsen เนาะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ คือผมว่ามันคุ้มดี นะครับ ราคาประมาณนี้ เพราะว่าเคยไปซื้อของพวกแบรนด์อเมริกานะครับ ราคาถือว่าสูงมาก แต่ว่ามันจะได้เรื่องความทนทานนะครับ แต่ความจุจะน้อยนะครับ มันจะแลกกันตรงนี้ แล้วก็เรื่อง option จะ ยังสู้พวกแบรนด์ประเทศจีนยังไม่ได้นะครับยังสู้เรื่องแบรนด์ Orsen ยังไม่ได้ แบรนด์ Orsen เขาจะให้เรื่องความคุ้มนะครับ เหมือนมือถือค่าย Android จีนนะครับ จะได้เรื่องความคุ้มราคาประหยัดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการมาแกะกล่องนะครับ สายชาร์จ 20 วัตต์ แล้วก็ power bank 30 วัตต์ 25,000 มิลลิแอมนะครับ ของ Orsen ทั้งคู่เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ